โอ้ย สำบายดียามเช้าพี่น้อง หนาวหลายมื้อนี้ 13 14 องศาเนาะ สิพามายามไซกุ้ง อยู่สระนี่แหละพี่น้อง อยู่สระอยู่คลองนี่แหละ หากินยามเช้า ได้ซุมื้อซุมื้อ กุ้งก็ได้ แต่ว่าพามายามก่อน หมานบ่มื้อนี้นะ เมื่อวานแลงก็ได้บักหลายอย่างเลยพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาผมนี่แหละ หนาวอากาศเย็น มื้อนี้หมอกบ่หลายเด้ แต่ว่าเย็นเย็น ไซกุ้งประมาณเจ็ดหลังนี่แหละอยู่นานี่ หกเจ็ดหลัง เอ้ย ต้นยางนากำลังสิงามพี่น้อง ผมบ่ค่อยอยากตัดหญ้าออกหลายเด้ เพราะว่ามันสิแห้งเนาะ นะ เถียงไฮ่เถียงนายามเช้าพี่น้อง ไป สิพาไปยาม อันนี้สระน้อยเลยเนี่ย ผมมาใส่ไว้ในสระน้อย คือบ่ เบิ่งก่อน โอ้ ปลา โอ้ย เบิ่งนะพี่น้องเด้อ โอ้ย กบอีกแล้ว ถืกกบ ถืกกบ กุ้งก็หลายอยู่พุ้นนะ แต่ว่ากะปูที่เขาไปกิน ไปกินกบอีกแล้วกะปู เอากุ้งก่อนพี่น้อง เอา ได้แค่นี้อยู่ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย กะปูกิน กะปูกับกบนี่บ่ค่อยยั้งดอก มันเข้าไปกินกุ้งเบิด ลงไปกิน มันกัดกบตายเบิด พี่น้อง อันมาหันนี่ ได้กบตัวหนึ่ง ได้ปูสี่ตัวเท่านั้นก็เป็นกุ้ง กุ้งก็หลายเติบอยู่ ตัวนี้ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่ เหยื่อมันเบิด มันสิถืกบ่ เหยื่อมันเบิดเด้นี่ โอ้ โอ้ กุ้งก็หลาย กุ้งหลายอยู่ หลายเลย หลายอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ กุ้งทั้งปูล่ะ ปูนี่หลายคักปู โอ้ เอา พี่น้อง ยามไปสองหลัง หลายเติบอยู่ มาเบิ่งฮั้วสวนไฮ่นากัน บักพริกบักเพิกก็มาเก็บเอาอยู่นี่ บักฮุ่งก็เป็นหน่วยหลายแล้วพุ้นนะ นี่ก็สิเป็นหน่วยอีก ฮอลแลนด์ได้นี่นะ เบิ่งตัวนี้ก่อน คือบ่ ใส่ไว้ในคลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ มีแต่กะปู ปูเข้าไปกินเบิด กุ้งมีน้อยๆ เอา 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 ได้พอน้อยๆก็เอา ไปพี่น้อง หมด ป่าบักเขือผม เถียงนา เย็นเย็นเถียงนานี่ ยามเช้าเนาะ พาไปยามอยู่ในสระกัน โอ้ย ในคลองทางนี้ คลองทางนี้ปลาไหล นี่เห็นบ่ ได้หลายเติบไปเด้ ได้กบ ได้ปู ปูนี่ โอ้ สิเป็นร้อยตัวละ กุ้งตัวนี้ละสิได้หลายนี่นะ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากุ้งผมเอามาปล่อยเรื่อยๆเนาะ เอาเด้อ นี่ ตัวนี้สิเป็นจั่งใดในคลอง ปูหลายหลายในคลองนี่นะ พี่น้องเอ้ย ปูหลายโพด เบิ่งเด้อพี่น้อง กุ้งสิหลายบ่ กุ้งบ่หลายซ้ำ โอ้ มีแต่กะปู กุ้งน้อยๆหนึ่ง เอ้า นี่ ทางนี้อีกทางหนึ่ง คลองผมนี่นะ คลองหลาย กุ้งก็หลายหลายเลยนี่ นี่ กุ้งตัวนี้ ถืกบ่เป็น เบิ่งก่อน โอ้ย มันออกเบิดแล้วว่า ไซกุ้งขาดหลายโพด พุ้นนะ ปาด มีแต่กะปูพี่น้องเอ้ย โอ้ย กุ้งหลายคัก กุ้งหลายอยู่ตัวนี้นะ กะปูก็หลาย ปะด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 ะ กุ้งหลาย กะปูหลาย กะปูห้าหกเจ็ดตัวมันตัว ปาดดะดะดะ มึงพี่น้อง พุ้นนะ กุ้งก็หลายอยู่ โอ้ย มันเข้า พุ้นนะ กุ้งหลายอยู่เด้ บ่น้อยเด้เนี่ย มึงสิเทให้เบิ่งพี่น้อง ยากจักหน่อยเด้อ บ่ได้เอาขาตั้งมา พุ้นนะ เบ้อ ได้หลายครับ มีแต่กะปู กะปูนี่สิถืกอีกหลายอยู่ มันหลายไหมกะปูไหม พุ้นนะ กุ้งนี่ก็ได้ก้อยใหญ่ละ เนาะ ตัวนี้เด้พี่น้อง คือบ่ ตัวนี้อาหารมันเบิดเมื่อวานนี่ บ่ได้ใส่ไว้ สิคือบ่ โอ้ ก็ได้แค่แน่อยู่ แต่กะปูนี่ถืกซุอันนะโลด โอ้ย จะแม่นหลายหลาย อีพ่อเอ้ย ปูนี่นะ ถืกซุอัน นี่ก็คลองอีกบ่อนหนึ่งเลยพี่น้องเนี่ย ติดทางเนี่ยนะ คลองหลายนะ ขุดคลองไว้หลาย ถืกบ่ตัวนี้นะ กะปูอีกคือเก่าล่ะ โอ้ย กะปูนี่จะแม่นหลาย กินอาหารเบิดล่ะปู คงบ่หลายปานใด มันออกเบิด ไส้มันขาดหลาย เอ้า นี่แหละผลงานพี่น้อง นี่ละผลงาน ผลงาน นี่แหละผลงาน ได้ปูได้กุ้งอยู่ กบตัวหนึ่ง ยังอีกสามหลังอยู่พุ้น สิได้หยังบุ วานก็ได้กบสองตัว ปลาบู่สองตัว มื้อนี้ได้กบตัวหนึ่ง กุ้งก็ก้อยหนึ่ง กุ้งหลายอยู่เด้ ข้างใต้ ปูก็หลาย ยังปู ปูนี่ได้ซุมื้อนะ มันหลายปูนี่ โอ้ย บ่ได้เลี้ยงเด้นี่ มาอยู่ ขุดคลองไว้แล้วก็พากันมาอยู่เนาะ บรรยากาศหาอยู่หากินมาเท่าเสร็จแล้วพี่น้อง ใส่ในสระเจ้าของ บ่ได้ไปใส่ในสระผู้อื่นเด้นี่ ในสระในคลองเจ้าของ คลองหลายเนาะ ขุดไว้ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ กุ้งเอ๋ย ปูเอ๋ย ปลาเอ๋ย หลายคัก พุ้นน่ะ กล้วยเอ๋ย กล้วยหอม กล้วยก็หลาย บ่อึดกินดอกกล้วยนี่ มีกินตลอดปี กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า เบิด คันสิกิน พุ้น ทางพุ้นทางจะหลาย เนี่ย บักฮุ่งบักแหวผมเบิด อยู่สวนนี่บักฮุ่งหลาย พุ้น กล้วยทางพุ้นทางจะหลาย เป็นสิบซาวเครือพุ้นนะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ มีแต่กล้วยผมเลยนะ กล้วยก็เป็นหลายเลย